ไขมันพอกตับผอมก็เป็นได้ แก้ให้ถูกวิธีไม่งั้นตับพัง คิดว่าไขมันพอกตับต้องอ้วนก่อนใช่ไหมคะ ถึงจะเป็นได้ผิดค่ะ เพราะคนผอมก็เป็นได้ และคุณอาจเป็นโดยไม่รู้ตัวค่ะ ไขมันพอกตับคือการที่มีไขมันสะสมที่ตับเกิน 5% ไม่ได้เกิดจากการกินไขมันเยอะ แต่เกิดจากการกินแป้งน้ำตาลที่เยอะ แล้วทำให้ตับเปลี่ยนไปเป็นไขมัน ไขมันพอกตับอันตรายเพราะไม่มีอาการจนกว่าตับจะเริ่มอักเสบหรือล้มเหลว สาเหตุของไขมันพอกตับ 1. กินน้ำตาลฟรุกโตสในน้ำผลไม้ น้ำอัดลม ขนมหวาน 2. กินคาร์โบไฮเดรตขัดสี เช่น ข้าวขาว ขนมปังขาว 3. กินอาหารที่มีไขมันทรานส์ เช่น เบเกอรี่ ของทอด และที่แย่ที่สุด กินไม่เยอะแต่เลือกอาหารผิดทำให้ไขมันพอกตับโดยไม่รู้ตัว วิธีแก้ที่ผิด 1. งดกินไขมันแต่ยังกินน้ำหวาน ไขมันตับก็ไม่ลด 2. กินแต่ผักผลไม้ ถ้ายังเลือกผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงก็ยังเสี่ยงไขมันพอกตับ วิธีแก้ที่ถูกต้องนะคะ 1. เพิ่มไฟเบอร์ทุกมื้ออาหาร ไฟเบอร์ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล ลดภาระให้ตับ ช่วยกำจัดไขมันส่วนเกินออกจากร่างกาย ลดการอักเสบที่ทำให้ตับเสียหาย 2. จำกัดช่วงเวลาในการกิน intermittent fasting ในช่วงที่อดอาหาร อินซูลินลดต่ำลง ตับได้เผาผลาญไขมันที่สะสม และยังช่วยลดการสะสมไขมันที่ตับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เซฟเก็บไว้หรือแชร์ให้คนที่คุณรู้จักนะคะ